วันนี้ขอนำเสนอพระสมเด็จว่านยา หลวงพ่อชื่น อินทชิต วัดป่ามุนี หรือวัดป่าโพธิ์ทอง ตำบลอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พระสมเด็จว่านยาเป็นพระเนื้อผงผสมว่านยา หลวงพ่อชื่น อินทชิต เป็นพระสงฆ์ที่สันโดษ เคร่งครัดในวิปัสสนาธุระ ประวัติความเป็นมาของท่านไม่มีการบันทึกไว้ มีแต่คำบอกเล่าต่อๆกันมาว่า ท่านเป็นพระที่เรืองวิทยาคมมาก ทั้งในด้านแพทย์แผนโบราณและพุทธาคม องค์ที่สอง